ดูอารมณ์มันดูไม่ยาก อารมณ์มันเกิดขึ้นตอนไหน ให้เราลองเฝ้าดู อย่างเช่น เรากำลังฟังเสียงซอ ที่กำลังสีบรรเลงอยู่นี้ ให้เราน้อมรำลึกย้อนกลับมาที่ตัวของเราที่ใจของเรา เมื่อมันฟังเสียงดนตรีสีซอแล้ว มันมีอารมณ์อย่างไร มันคล้อยไปตามดนตรีไหม เสียงซอพาเศร้า มันเศร้าใจไปกับเสียงซอไหม หรือเสียงซอมันเศร้าไป ใจมันเลยไม่ชอบ มันไม่พอใจกับเสียงที่ได้ยิน หรือว่ามันซาบซึ้งตรึงใจยิ่งนัก ความพอใจและความไม่พอใจในเสียงนั้น นั่นแหละ คืออารมณ์ อารมณ์พอใจในเสียง ก็คล้อยตามไปตามเสียง หลงเสียง อารมณ์ไม่ชอบเสียง ก็เกิดความฟุ้งซ่านรำคาญ ถ้าเราอยากเห็นความจริงของใจเรา ว่าทำไมอารมณ์มันจึงเป็นเช่นนี้ ก็ให้เราตั้งสติแล้วก็ทวนกระแสกลับไปดูว่า อะไรคือเหตุ อะไรคือภายนอก อะไรคือภายใน เสียงมันเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอก เมื่อเสียงผ่านเข้ามาทางอายตนะโดยทางหู คือผู้รับเสียง ผู้ที่ไปรับรู้ว่าเป็นเสียง คือวิญญาณ ผู้ที่จำได้ว่าเสียง คือสัญญา ถ้าเราหยุดมันได้เท่านี้ มันก็จะไม่มีผลใดๆต่อจิตต่อใจ มันก็จะเป็นได้แค่เพียง สักแต่ว่ารู้ว่าเสียงเท่านั้น แต่เมื่อสังขารมันเข้าไปปรุงแต่งกับเสียง เมื่อจิตมันปรุงแต่ง เพราะมันเอาความคิดไปใส่กับเสียง ผลที่ได้จากการปรุงแต่ง ก็คือความยินดีพอใจ และไม่พอใจในเสียงนั้น นั่นแหละท่านเรียกว่า เวทนา เวทนาคืออารมณ์ เมื่อสังขารมันเข้าไปยุ่งกับสิ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใด เข้าใจง่ายๆ สังขารก็คือความคิดนั่นแหละ ความคิดเกิด ความปรุงแต่งก็ตามมา อารมณ์เกิดขึ้นทีหลัง ถ้าเราไม่เข้าไปยุ่ง ไปคิดไปปรุงแต่ง อารมณ์ก็เกิดขึ้นไม่ได้ นั่นแหละ เหตุใหญ่มันอยู่ตรงนั้น เมื่อเราเห็นเหตุ เราก็ต้องหาวิธีจัดการกับมัน ด้วยการกลับมามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ก็อาศัยสตินั่นแหละเป็นหลัก ถ้าเราเอาชนะความคิดของตนเองได้ครั้งหนึ่ง เราก็จะเห็นหนทางแห่งการเอาชนะจิตใจของตนได้เหมือนกัน ความคิดความปรุงแต่งนั่นแหละคือสมมุติ ผู้ใดทิ้งสมมุติได้เมื่อใด ผู้นั้นแหละก็จะเห็นวิมุตติเมื่อนั้น ละสมมุติจึงได้วิมุตติ ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะ เห็นของทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นของไม่แน่นอน ปัญหาความยึดมั่นหมายมั่นนั้นก็จะค่อยๆ หมดไป อารมณ์นั่นแหละคือทุกข์ ในเมื่อความทุกข์ เหตุทำให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ และหนทางไปสู่ความดับทุกข์ ล้วนแต่อยู่ในขณะปัจจุบันเท่านั้น ไม่ได้อยู่ที่ไหน ก็อยู่ในใจของเรานี่แหละ ดูให้มันเป็น ดูให้มันเห็น เมื่อเห็นแล้ว เราจึงจะรู้ว่าปล่อยวางอย่างไร